สวัสดีครับ เจอกันกับฟ้าน้อยพาเที่ยวคือเก่าครับ ฟ้าน้อยพาเที่ยวก็คือเก่านั่นแหละครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ มื้อนี้ก็ฟ้าน้อยก็มาจุดเลขธูปท้าวเวสสุวรรณครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับเด้อ เดือน 7 ครับ 2567 ครับ ก็คือเก่าล่ะครับ จุดให้เป็นแนวทางให้ FC ได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ งวดที่ผ่านมาก็ฟ้าน้อยก็จุดได้ 530 ครับ แต่มันออก 540 ครับ ผิดไปแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้ฟ้าน้อยก็เลยมาจุดให้ FC ได้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าอยู่นี่เข้าให้ฟ้าน้อยสองงวดซ้อนครับ 7 ครับ ก็ลุ้นไปนำกัน พร้อมๆ กันเลยนะครับเด้อ ตัวแรกก็ใกล้สิมาแล้วครับ ตัวแรกก็มาให้เห็นแล้วครับ ตัวแรกเป็นเลข 9 ครับ ก็รอลุ้นตัวที่สอง ตัวที่สาม ไปนำกันนะครับเด้อ อย่าปากันถิ่มนะครับเด้อ เบิ่งไปนำกันนี่ล่ะ จะได้มีโชคมีลาภกับฟ้าน้อยพาเที่ยว ผู้ใดเบิ่งคลิปฟ้าน้อยจนจบก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเจ้าคนนายคนครับ ทำการทำงานก็เจริญรุ่งเรืองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฟ้าน้อยนำด้วยนะครับเด้อ มารอลุ้นตัวที่สองที่สามไปพร้อมๆ กับฟ้าน้อยนะครับเด้อ ตัวที่สองก็มาแล้วครับ ตัวที่สองก็เป็น 4 ครับ ตัวที่สองมาแล้วก็รอตัวที่สามไปนำกันครับ ครบสามตัวฟ้าน้อยก็สิสรุปให้ FC ฟ้าน้อยได้ชมได้ฟังกัน ให้เอาไปเป็นแนวทางนะครับเด้อ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามไปนำกันครับ เฮงๆ ปังๆ เด้อ มารอลุ้นตัวที่สามไปนำกันนะครับเด้อ ว้าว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  ตัวที่สามมาแล้วครับ โอ้ รอบนี้เลขเสี่ยงดวงนี่งามเว้ยครับ โอ้ ตัวเลขเพิ่นงามงาม ตัวแรก 9 ตัวที่สอง 4 ตัวที่สามเห็นหัวนั่นนี่น่าสิเป็น 7 เด้อครับเด้อ ปะ เลขงาม งามหลาย งามหลายงวดนี้ แต่ก็ฟ้าน้อยการันตีนะครับ 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ซื้ออิหยังก็ได้ครับ ขอให้มี 4 ติดเด้อครับเด้อ เอา ฟ้าน้อยก็สิสรุปให้ FC ฟ้าน้อยได้ฟังได้ชมกัน 947 ครับ 947 เด้อครับเด้อ 94 49 47 74ครับ 79 97 เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ แต่ว่าส่วนตัวฟ้าน้อยมัก 49 ครับ ซื้อหยังก็ได้ครับ ขอให้มี 4 ติดนะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ ฟ้าน้อยไปก่อนครับ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยนะครับเด้อ ไปกันเด้อครับเด้อ บ๊ายบาย